กูก็จะทำให้ลูกกับมึงมือหายไปอย่างละข้างยังไงล่ะฮะ
หยุดพูดเลยนะ ตอแหลแต่เด็ก สันดานไม่ดี พ่อแม่คงไม่สั่งสอนสิท่า
ไม่ได้นะนั่นของฉัน ของฉัน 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 โอ๊ย ใครทำอะไรแม่อะ พี่คะ พี่คะ กระเป๋าตังค์หล่นค่ะ
ว้าย ขอบใจจ้ะน้อง ขอบใจมากจ้า
ไม่เป็นไรค่ะ หนูไปก่อนนะคะ
เดี๋ยว เอาตังค์ไปกินขนมลูก เอาตังค์ไปกินขนม
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร แม่หนูบอกว่าช่วยเหลือคนอื่นอย่าหวังสิ่งตอบแทนค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะลูกนะ อ่ะเอาตุ๊กตานี่ไป พอดีว่าพี่จะซื้อไปฝากหลาน เดี๋ยวพี่ไปซื้อเอาใหม่นะลูกเนาะ
ขอบคุณค่ะ ว่าแต่พี่อยู่แถวนี้เหรอคะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
พี่เพิ่งมาอยู่ท้ายซอยนู้นแหละ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันเนาะ บ๊ายบาย
ขอเล่นด้วยได้ไหมเจนนี่
ตุ๊กตาอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยนะ แม่เธอเป็นแค่คนกวาดถนนไม่ใช่หรอ แม่ฉันบอกว่า แม่เธอกับเธอก็เหมือนคนขอทานของหมู่บ้านนี้ แม่เธอไม่มีเงิน แล้วตุ๊กตาเนี่ยได้มายังไง
มีพี่ใจดีให้มา ฉันเก็บกระเป๋าตังค์คืนพี่เขาได้ พี่เขาเลยให้ตุ๊กตาฉันมา
แต่ก็ว่านะ ดูๆแล้วอ่ะ มันไม่เหมาะกับเธอเลยอ่ะ ฉันขอละกัน
ไม่ได้นะนั่นของฉัน
ของฉัน
ของฉัน ของฉัน โอ๊ย
เด็กเหลือขอ แกทำอะไรลูกฉัน
เจนี่เอาตุ๊กตาหนูไปค่ะ
หนูเปล่านะคะ ตุ๊กตาตัวเนี้ยเป็นของหนู หนูเก็บกระเป๋าตังค์คืนพี่เจ้าของได้ พี่เขาเลยให้ตุ๊กตาหนูมาค่ะ
ไม่ใช่นะคะ นั่นมันของฉัน
ของฉัน
หยุดพูดเลยนะ ตอแหลแต่เด็ก สันดานไม่ดี พ่อแม่คงไม่สั่งสอนสิท่า
ของหนูจริงๆ
พูดแล้วยังจะเถียงอีก ตบให้ปากฉีกเลยดีไหม
อย่าทำลูกฉันนะ มีอะไรทำไมไม่คุยกันดีๆอ่ะ หยก เกิดอะไรขึ้นอ่ะลูก
จะอะไรล่ะ ก็ลูกแกโมเมจะไม่เอาตุ๊กตาลูกสาวฉันไง
แต่นั่นมันของหนูจริงๆนะแม่
ของฉัน
หยก หนูจะไปมีตุ๊กตาแบบนั้นได้ไงอ่ะลูก อย่าโกหก มันไม่ดีนะลูก
แต่นั่นมันของหนูจริงๆนะแม่
หยก พอสักที ฟังแม่นะ ต่อให้เราจะจนน่ะ แต่เราก็จะไม่ไปเอาของคนอื่นแบบนี้นะลูก มันไม่ดีนะลูก อย่าทำแบบนี้ เข้าใจไหม ขอโทษนะคะ ขอโทษแทนลูกด้วย ฉันจะพาลูกกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะคะ หยกไป หยก มาคุยกันก่อน
คุยอะไรอ่ะแม่ไม่ฟังหยกด้วยซ้ำ
หยก ตุ๊กตานั่นน่ะ มันจะเป็นของหยกได้ไงอ่ะลูก หยกก็รู้อ่ะแม่ไม่มีปัญญาซื้อตุ๊กตาอะไรแบบนั้นให้หยกหรอก แล้วมันจะเป็นของลูกได้ไง
ใช่ แม่ไม่มีปัญญาซื้อตุ๊กตาให้หยกหรอกมีพี่เขาให้มา นอกจากจะไม่มีปัญญาซื้อตุ๊กตาให้หนูแล้วแม่ยังไม่มีปัญญาปกป้องหนูเลย
หยกทำไมพูดแบบนี้อะลูก หยกรู้ไหม ว่ากว่าเราจะมีวันนี้ แม่ต้องสู้มามากแค่ไหนอะ
สู้ แม่สู้อะไร แค่ตุ๊กตาตัวเดียวที่เป็นของหนูอะแม่ยังเอากลับคืนมาไม่ได้เลยไม่เหมือนแม่คนอื่นเลยสักนิดหนูเกลียดแม่
หยก
อีพร เอาเงินมาให้กู มึงเอาไปไหนหมดฮะ กูจะเอาไปซื้อยา
พี่ ฉันไม่มีหรอก ฉันเอาเงินไปซื้อนมกับผ้าอ้อมให้ลูกหมดแล้วอะ ลำพังแค่งานกวาดถนนน่ะ มันก็จะไม่พอกินอยู่แล้วอะพี่อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันกลัวแล้ว
งั้นมึงก็ไปขอทานสิเรื่องแค่นี้มึงต้องให้กูบอกได้เหรอฮะ
ฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไงอะ มือตีนฉันก็ยังมีครบอะ
มือตีนมึงยังมีครบเหรอ มันจะไปยากกันเลยวะฮะ มือตีนมึงยังครบเหรอ
พี่จะทำอะไรอะอย่านะพี่
ก็มึงบอกกูมือตีนมึงยังครบอยู่ กูก็จะทำให้ลูกกับมึงอะ มือหายไปอย่างละข้างยังไงล่ะฮะ เอ๊ะ ไปหาเงินมาอีกคน
ตั้งใจเรียนนะลูก
หนูหนู หนู
อ๋อ คุณคะ
คะ
มีอะไรเหรอคะคุณ เด็กคนนั้นลูกฉันเองอะค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อรบกวนฝากขนมให้น้องเขาด้วยนะคะ ฝากให้ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
โอ้ยไปแล้ว
เออ แล้วนี่คุณรู้จักลูกสาวฉันได้ยังไงอะคะ
อ๋อพอดีว่าวันนั้นทำกระเป๋าตังค์ตกนะคะให้เงินก็ไม่เอาก็เลยให้ตุ๊กตาไปแทนนะคะ
ตุ๊กตา
ใช่ค่ะตุ๊กตาน่ารัก
อ๋อ
แม่ นี่มันตุ๊กตาหนูนี่ แม่เอาคืนมาได้ไงอะ แม่ ใครทำอะไรแม่อะ
มาทำไม
ฉันมาขอตุ๊กตาลูกสาวฉันคืนค่ะคุณ
จะอะไรอีก ฉันบอกแล้วไง ว่าตุ๊กตาของลูกสาวฉัน
ตุ๊กตานั่นน่ะมันของลูกสาวฉัน ฉันรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว ลูกสาวคุณนั่นแหละ ที่มาเอาของลูกสาวฉันไปอ่ะ
ไม่จริงนะคะแม่ หนูไม่ได้เอาไป หนูไม่ได้ทำอ่ะ
น้อย นี่แกจะบอกว่า ลูกสาวฉันไปขโมยของจากเด็กจนๆอย่างลูกสาวแกเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าคุณยังพอจะมีจิตสำนึกอยู่บ้างอ่ะ ก็เอาของลูกสาวฉันคืนมา แล้วก็ไปสอนลูกสาวคุณสมัย อย่าสอนให้เด็กเป็นคนแบบนี้ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะนะ คุณนั่นแหละ ที่จะเป็นตัวอย่างเลวๆให้กับล
กอะ
แม่คะ ตุ๊กตาตัวนั้น เป็นของหยกจริงๆค่ะแม่ หนูแย่งหยกมาจริงๆค่ะ
ขอตุ๊กตาลูกสาวฉันคืนด้วยค่ะ
อ่ะนี่เอาไป ตุ๊กตาแบบเนี้ยฉันไม่ให้ลูกฉันเล่นหรอก
แม่คะ หนูขอโทษที่พูดแบบนั้นกับแม่ หนูไม่ได้ตั้งใจ
ช่างมันเถอะลูก ก็มันเป็นของหยกจริงๆนี่ แม่ผิดเองอะที่แม่ไม่เชื่อหยก แม่ขอโทษนะลูก
แล้วทำไมแม่ต้องให้นาแก้วตีแม่ด้วยอ่ะ ทำไมแม่ไม่สู้ หรือแม่ไม่แจ้งตำรวจจับนาแก้วไปเลยคะ
แม่สงสารเจนนี่อะลูก
แม่จะสงสารเจนนี่ทำไมคะ
เจนนี่อะ เขามีทุกอย่าง แต่มันไม่มีใครสักคนที่สอนเขาเลยนะลูก ว่าอะไรมันถูกมันผิดอะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะโตไปอะ เจนนี่ก็คงจะใช้ชีวิตในสังคมลำบาก
หนูรักแม่นะคะ หนูดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ ถึงเราจะไม่มีแบบคนอื่นเขา หนูก็ดีใจที่แม่เป็นคนดี หนูจะเอาแม่เป็นแบบอย่างนะคะ
แม่ก็รักลูกที่สุดเลยนะ